สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะอยู่ช่อง PP Channel เรามาตั้งแคมป์กันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน พีพีชัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านอิ่มสุขจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันค่ะ มาผมมานี่นะคะก็เป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นเขื่อนเมื่อกี้นะคะหนูเพิ่งลงไปเล่นน้ำก็เลย สภาพ เปียกมากเลยค่ะ โอเคแล้วเราก็จะพาไปดูลานกันค่ะ ที่นี่นะคะมีจุดเด่นนะคะ นั่นก็คือมันจะมี zipline ค่ะ zipline ที่เราจะได้โหนลงน้ำนะคะ ตรงนี้ zipline มันก็จะเป็นห่วงยาง แล้วก็ให้เราโหนไปอย่างนี้ แล้วก็ลงน้ำ แล้วก็มีชิงช้าแล้วก็มี อะไรของเล่นให้เยอะนะคะสำหรับก็พามาได้นะคะที่บ้านอิ่มสุขนะคะเพชรบุรีขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ2 ชั่วโมงได้
ไปดูตรงลานจอดรถกันค่ะ ตรงนั้นค่ะ
โอเคเราพาไปทัวร์กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ยาวอย่างนี้เลยตรงนี้นะคะ
ตรงนี้คือบ้านอิ่มสุขนะคะทุกคน
นี่มันก็จะมีป้ายนี้นะคะ ถ้าเราเห็นเราก็จะบ้านอิ่มสุข นี่ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นหญ้า
แล้วก็จะมีเขียนว่าที่นี่อิ่มสุข ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่น้ำก็จะเป็นน้ำเขื่อนนะคะ ใสมากโอเคเราลงไปดูกัน
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นเชือกอันนี้กันค่ะสนุกมากเลยค่ะเมื่อกี้เล่นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันค่ะ
โอเคเล่นน้ำกัน ลงกันค่ะนี่นะคะทุกคนน้ำใสมากก็จะเป็นน้ำหินกรวดนะคะโอเค
แต่ตรงนั้นลึกๆจะใสกว่านี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันมีคนเดินเยอะ
นี่ดูสิทุกคน
มีสาหร่ายด้วยค่ะ
ใสมากโอ้ my god มาเร็ว อุ้ยน้ำเย็นมากทุกคนแบบตอนเช้าไม่ก็ตอนเย็นอะน้ำจะลึกนะคะ แล้วเขาก็มีชูชีพนะคะให้เอาไปเล่น
ไม่ zipline
ได้นะคะ
นะคะ
นี่นะคะทุกคน zipline มันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคน zipline นี้คือห่วงยางอันนี้เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเขาล็อกอยู่แล้วเราก็ยังเล่นไม่ได้เพราะว่าน้ำยังตื้นแล้วเดี๋ยวลงมาของโคทุกคนเนี่ยหนูชอบตรงที่น้ำใสมาก โอเคเราจะจับเชือกแล้วก็เล่นกัน
เราจะมาจับเชือกกันเลยนะคะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่กางเต็นท์แคมป์ชื่อว่าบ้านอิ่มสุขนะคะ ถ้าใครอยากมาก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะว่า บ้านอิ่มสุขแคมป์นะคะ บ้านอิ่มสุขก็จะเป็นทางเข้ามีแบบต้นไม้เยอะๆเป็นสวนนะคะ แล้วก็ ข้างนอกออกไปนิดนึงประมาณ 2-3 กิโลก็จะมีตลาด นะคะ ตลาดทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ 10:30
เมื่อกี้ไปเล่นเชือกมามือแดงเลย ถ้ากระดอกแม็กกี้ลงไปแม็กกี้เป็น น้ำยาเปลี่ยนรสชาติ ก็จะอร่อยขึ้นทันที PP Channel เล่นน้ำค่ะ
ลุย
ค่ะตอนนี้นะคะก็ตอนเย็นแล้วหนูก็เล่นน้ำมานานมาก แล้วก็ ไปอาบน้ำมาแล้ว ห้องน้ำแล้วก็เราก็จะข้าวเย็นนะคะ ก็จะเป็นไข่เจียวทำเอง หนูก็ได้ไป เล่น zipline เหมือนที่ในคลิปนะคะตอนแรกนะคะรู้สึกเสียวมาก แล้วก็พอเล่นได้สักพักก็แบบสนุกเลยนะคะ แต่ว่าผมไม่ยอมเล่นเพราะผมกลัว
กลัวมาก
ตอนเนี้ยน้ำแรงนะคะ น้ำแรงเพราะว่า เขื่อนเขาปล่อยน้ำเยอะตอนเย็นช่วงนี้จะน้ำเยอะนะคะก็ขอตัวไปกินข้าวนะคะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในห้องนอนค่ะ
ไข่คนไข่คนมีเมนูไข่คนมาเพิ่มค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็ตื่นนะคะ เวลา 6:58 ค่ะกำลังจะออกไปกินข้าว เมื่อคืนหนาวมากแบบหนาวตัวสั่นเลยแล้วเอาผ้าห่มอันนี้ห่มก็
ก็หนาวแล้ว
ช่วย
ก็ห่ม
อะไรไม่ได้
แล้วแถมมันก็บางอีกแล้วแถมมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยอะบางมากผ้าห่ม แถมมันก็เลยอีกเลย
โอเคตอนนี้ผมตื่นแล้ว นอนเราเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันนะคะ ไปกันเลยเราก็จะไปทำมื้อเช้าของเรากันนะคะ ก็จะเป็นโจ๊กข้าวเดิมนะคะ เป็นมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะทำอีกแป๊บเดียวก็กินได้แล้ว โอเค เราไปต้มน้ำกันเลยค่ะ ไปต้มน้ำของเรา เอาน้ำใส่เลย แล้วก็ จุดไว้ค่ะ แล้วก็ไปแกะอันนั้นเรากันค่ะ ไม่ขึ้นหนาวหรือเปล่า ได้แล้ว แล้วก็จะเอาน้ำเดือดมาใส่นะคะ ได้แล้ว กินกัน นะคะเราอยู่ในภูเขานะคะก็จะมีผีเสื้อเยอะมากสวยมากทุกคน ช่วงเย็นๆมันก็เลยมีไม่ค่อยเยอะ ก็มันก็ต้องมาช่วงเช้าถึงบ่ายนะคะ ตรงแบบโป่งไว้มันมากินดินไง เอาอาหาร เวลาเรามาตอนเย็นอ่ะ มันคือสีม่วงสวยมาก
เป็นไงมะ
เค็ม
ปีกอะ
เอามากินเหรอ
ใช่
โอ้
แล้วเข้ามากิน มันคืออะไร
ที่ช้างอะไรเป็นขาวๆ
เกลือจริงๆ
เกลือเค็มอะไรหรอ ที่ชอบสีม่วงกับสีส้ม
เนี่ยเดินว่า30 นาที
โอ้ยวันหลัง
เนี่ย มีเนี่ย
เดี๋ยววันที่มาเช้าๆค่อยมา รอบหน้ามาเช้า
600 เมตรเอง
ทุกคนคะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานแล้วนะคะอันนี้นะคะเราก็กำลังจะปั่นจักรยานมาเข้าไปในสะพานนะคะ แล้วก็เขามีจักรยานให้เช่าชั่วโมงละ30 บาทนะคะนี่คือหนูเช่ามา แล้วก็เดี๋ยวหนูจะให้ดูวิวนะคะวิวสวยมากตอนนี้ประมาณ 4-5 โมงแล้วนะคะแต่ว่าแดดยังร้อนอยู่เลยโอเคเราจะให้ดูวิวกันนะคะ เราจะพาเดินดูรอบๆนะคะว่า มันเป็นไงที่นี่นะคะเขามีเรือนะคะเรือสำหรับนักท่องเที่ยวตรงนู้นนะคะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสองที่เป็นบ้านก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดีมากนะคะ ก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายน้ำอยู่ตรงแถวๆที่เช่าจักรยานตรงนี้นะคะ มีอาหารมีอะไรให้กินก่อนไปได้นะคะ
มาเลียอีก โอ้โหไปทักมันหน่อยเดี๋ยวมันก็มาเลียแผลบ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ปั่นมาถึงตรงสะพานเรียบร้อยนะคะนี่ ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะคะเดี๋ยวเราจะไปสะพาน ไปดูกันค่ะ
โอ้ยมันไกลไปไหมเนี่ย
เอาหันมา
อุ้ยมีเรือด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ค่ะก็กำลังจะเดินรอบเกาะค่ะไปสะพานที่สองเอ้ยสะพานที่หนึ่ง แต่ตอนนี้นะคะมันติดเราแต่ว่าเราก็จะเดิ ไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าก่อนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ดู เดินชมธรรมชาติไปกันนะคะเพื่อเป็นด้วยค่ะ
หาลูกสะพาน ถ้าไม่ใส่แว่นราคามันจะปิดๆเนี่ยปิ๊กบอกว่าถ่ายรูปแล้วชอบหลับตา
สองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้
ไปกันค่ะ
ไปถ่ายอาม่ากับพี่ปุณนะหนูจะไปข้างหน้า
ถ่ายอาม่า
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
มีข้าว
แล้วก็สั่งเส้นเล็กน้ำ
มีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
สนุกดี
หูเหนื่อยมาก
เป็นเล็กน้ำสาม